เอาไปเผาตรงไหนที่ไกลเลยไม่ควรไปไว้หน้าบ้าน
เออต้องไปเผาออกนะ
ใช่เพราะการที่ฝังไว้หน้าบ้านมันก็ไม่ไปไหนฮะ
อ่า อ่า
แล้วมันไปอยู่ฝั่งตำแหน่งของหน้าบ้านคือนกนกแดงหรือหงแดงเราเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ
อ่า อ่า
อ่าเงินทองเรา
โชคลาภก็ไม่มีไปอยู่ในตำแหน่งทิศใต้ผู้หญิงโดนอีก
ใช่ โดนอีก
เออบ้านหลังนี้มีผู้หญิงอยู่ไหมครับ
มีครับ
แล้วมีอาการเป็นไงครับว่า
เออ หนูจะสเดี๋ยวหนูขอถามก่อนค่ะตอนทันทีเอ่อตอนแรกที่เข้ามาที่บ้านหลังหลังนี้
ได้ อืม
อ่าหนูรู้สึกว่าบ้านนี้มีคนป่วย
อ่าฮะ
ครับ
ป่วยถ้าไม่เกือบอัมพฤกษ์อัมพาตก็เกือบติดเตียงหรืออาจจะติดเตียงได้
อืม
หรือมีโอกาสที่จะติดเตียงได้ในอนาคตซึ่งต้อง
ครับ
อ่าฮะ
ระวังเพราะว่ามันเข้ามาแล้วอะตอนที่ถ่ายทอล์กอะพี่เจ
อืม
เหมือนจะหลับเหมือนจะหลับให้ได้เลยความรู้สึกหนูนะ
ง่วงเปล่า
มันไม่ได้ง่วงแล้ว
อิ่มไหม
ไม่อิ่มเดินออกมาก็ร่าเริงปกติแต่เข้าไปตรงนั้นอ่ะมันเหมือนจะหลับให้ได้เลยแล้วมันเป็นความรู้สึกหนัก
อ่า ครับ อ่า อืม
แล้วก็เป็นความรู้สึกแบบรู้สึกของของเซนส์ตัวเองว่าที่นี่มีคนป่วย
ครับ มีไหม
มีแม่ครับ ตอนนี้นะครับ
อ่ะและปัญหาเกี่ยวกับผู้หญิงด้วย
อืม
ตะปูที่ฝังอยู่หน้าบ้านนะแต่ซึ่งไม่ใช่หน้าบ้านตรงนี้นะ
อืม
ค่ะ
ข้ามถนนไปนิดนึง
ครับ
อ่า
ก็คือเป็นที่เปล่า
ก็ยังเป็นหน้าบ้านเรา
ครับ
ก็ยังเป็นหน้าบ้านเรานั่นแหละอ่ะเดี๋ยวว่ากันว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้าเรามาจนถึงบ้านหลังนี้แล้วคิดว่าเป็นของจากคนคนเดียวกันไหมอย่าเพิ่งตัดสิน
นี่แหละ อืม
ค่ะ
อาจจะมีอย่างอื่นก็ได้
อืม
เนาะแต่มีของแน่นอนถ้าตะปูมาขนาดนี้นะผีคงไม่เคลี้ยงตะปูมานะ
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
โอเคอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มจากหลังนู้นไม่มีคนอยู่นะ
ได้ครับ ไม่มีคนอยู่
แต่มีคนเห็นไฟดับดับติดติด
ติดๆครับ
อ่ะเพื่อเป็นที่อยู่ของดวงวิญญาณ
นะครับ
ครับ
ระวังนะ
โอ้โหนี่พูดไปตอนนี้นะ
อ๋อมีนะ
ใช้ปุ่มนะพูดนะ
ขออนุญาตค่ะ
ครับ
ไหวนี่ปิดประตูนะเดี๋ยวยุงเข้ากันที่รัก
รอพี่เข้าขอได้น้อง
ก็กลัวยุงเข้าอ่ะ
มัน
กลัวยุงเข้าอ่ะ
โอ้โหเมื่อกี้เหมือนโดนกลุ่ม
อยู่ใช่
มนุษย์ยูยุง
เออ
โอ้โห
คันมากอ่ะ
โหดมาก
แบบเดี๋ยวให้ต้องไม่เข้า
ไม่ไม่อยู่ข้างนอก
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า อันนี้ทรมาน
ให้มันทรมานให้ถึงที่สุด
ทำไมนิสัยอย่างนี้ฮะ
ใส่เลย เข้ามา อ๋อเข้าได้ใช่ไหม
ให้มันทรมานให้ถึงที่สุด
ใส่เลยใส่เลย
มาพร้อมไหมครับ
เก้า
ปิดประตูด้วยค่ะ ยุง
เก้า record ครับ เสียงดังกว่านี้ สี่สาม
มาเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะ
ค่ะ
อ่า
เห็นอะไรไหมมาริกา
ถ้าในตัวบ้านนี้ไม่ได้เห็นอะไรพิเศษค่ะ
อืม
แต่ว่า อืมอันอันนั้นถัดไปเป็นห้องอะไรคะเข้าไปในห้องนั้นเป็นห้องอะไรคะ
เป็นห้องเหมือนกับ คือตอนเนี้ย เอ่อ เมื่อก่อนเนี้ยครับผม เอ่อ ถูกเพื่อนเนี่ยชักชวนให้เปิดคลินิกความงาม
อ
อ่า
เสร็จแล้วเพื่อนคนนี้ก็โกงไป
ืม
อืม
จนเขาทิ้งข้าวของเหลือไว้ ผมก็เลยเอามาตกแต่งบ้านนี้
อ๋อ
ไปเลย แล้วตอนเนี้ยผมกำลังทำแบรนด์เครื่องสำอาง
ครับ
เป็น เป็นธุรกิจอีกอันหนึ่งที่กำลังจะทำเสริมเข้าไป
อ่าฮะ ทำไมไม่คิดว่าอ่ะสมมติผมคิดก่อนนะโดยรวมนะ การที่โดนทำของตอนนี้เราตั้งเป้าไว้อยู่หนึ่งคน
ครับ
ทำไมไม่คิดว่าเป็นเพื่อนคนอื่นๆที่เคยทำธุรกิจร่วมอันนี้ผมไม่ได้ว่าเพื่อนเพื่อนพี่เขานะ
เพราะว่ามันไม่ได้จบลงด้วยการทะเลาะกัน
อ๋อจบลงด้วยการค้าขายแล้วไม่สำเร็จ
อ่า แล้วก็บอกว่าวันหนึ่งถ้าเรามีเราจะมาคืน
อ๋อก็คือ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ คือเขาไม่มีจริง ๆ นะตอนเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
อาจจะยึดอะไรไหม จะเอาอะไรไหม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ไม่จ่าย
อ่าโอเคก็ถือว่ายังเป็นเพื่อนกันอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ ๆ
โอเค
จุดที่หนูถามอะค่ะเพราะว่าหนูเห็นผู้หญิงแก่ๆยืนอยู่ด้านหลังแต่หนูไม่ทราบว่าเป็น
ว่า อืม
feel แบบเจ้าที่หรือว่าอะไรแต่รู้สึกว่าเขามาดีนะ
อ่า ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นอีกคนที่ ที่ ดูแลอยู่ที่นี่
อือฮึ
ค่ะ
อืม
น่าจะเป็นคนดูแลเคยมีผู้หญิงแก่มีใครเคยเห็นไหม ถ้าบอกว่าเป็นเจ้าที่ที่บ้าน
มีเห็นเป็นผู้หญิง แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงแก่
อืม อืมฮึแต่ก็ไม่รู้ว่ามาดีหรือมาไม่ดีผู้หญิงคนนั้นอ่าฮะ
ครับ ใช่ๆ ๆ ๆ มี คนเคย เคยทักว่า "เอ๊ะ
ครับ
หลังนี้มีผู้หญิงด้วยเหรอมีคนอยู่ไหม?"
ครับ เออ
ผมก็ว่า "ไม่มีนะ ไม่มี
อืมฮึอืมฮึเอางี้แล้วกันคุณไปตามดูในไลฟ์ดูนะ
ไม่มี "
อืม
ตามดูในไลฟ์ผมได้พูดไว้ตอนที่ผมไลฟ์เดินไปหลังบ้าน เออลองไปตามดูไล่ตามดูในคลิปเอาอ่าฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นความรู้สึกเฉยๆที่มโนขึ้นมาอ่ามีใครอยู่ไหมครับ
ไม่มี ครับ
หึ ในบ้านมีคนอยู่ไหม
ไม่มีครับ
มีสิ
อืมมีเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นน้องเขาเดินมา
มี
เนี่ย
เนี่ย บ้านใคร
เหมือนด้านบน
ด้านบนมีคนอยู่เหรอ
อ่า
ปกติไม่มีนะครับ
อ้าว
ฮะ
มีคนอยู่เมื่อกี้ผมยังเห็นดู
น้องเดินมาหรือเปล่า
มาตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
นี่ไงนี่ไงมีไฟอยู่
มีไฟอยู่ส่องอยู่
ไหน
เนี่ยไฟส่องตรงนี้เลย
เมื่อกี้ไฟเปิดแล้วก็ปิดไป
เปิดมาเป็นกระสือกูร้องเลยนะ
ก็เห็นเห็นไฟเนี่ยส่องอยู่เนี่ย อ้าว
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 พี่
ใครเข้าห้องน้ำเปล่า
เมื่อ เมื่อกี้มีไฟส่องมาตรงนี้จริงๆเหมือนเป็นคนเปิดไฟแล้วก็ปิดไฟ
เออ มีใครเข้าห้องน้ำไหม
อาจจะอาจจะมีน้องอาจจะมีน้อง
พี่เจแต่อันนี้มันไม่ใช่ประตูออกนอกบ้านมันเป็นห้องนอน
อ้าว
แล้วฝั่งนู้นออกได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอก
ครับ
พี่
ครับ
แล้วห้องนอนไปไหนได้
เอ่อก็ก็มีประตูเดินออกนอกบ้านไปได้
อ่ะ
อ๋อโอเค
ครับ
อาจจะมีอาจจะมีคนซิกแซก
โอเค
อ๋อ
ครับ
อาจจะมีคนซิกแซก
พี่แต่ว่ามันดูสงบไปปะ
ฮะ
มีนะมีนะ
มีมีมีครับ
อ่ะโอเคอ่ะ
เอา ตกใจหมดเลย
เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตไปในจุดที่ส้มบอกเห็นผู้หญิงแก่ก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะไปไป
ก็จะเป็นจุดนี้ใช่ไหม เป็นจุดนี้ จะเป็นโซนเนี้ยค่ะพี่เจ
อ่าฮะ
อืม
โซนนี้
ใช่ซึ่งภาพที่หนูเห็นในในเซนส์ตอนแรกอ่ะมันเห็นเป็นแบบเนี้ย
ครับ
คล้ายๆครัวแต่เราไม่มั่นใจว่ามันคือครัว
อ่า
แต่มันมี feel เหมือนครัว
ครับ
อ่าฮะ
อืมแต่ก็เป็นผู้หญิงแก่
ใช่อยู่ในบริเวณบ้านเอ่อห้องตรงนี้
โอเคเขาอาจจะเป็นเจ้าที่เขาอาจจะเดินได้ทุกที่
อืม
ใช่ใช่
ครับ
อ่ะมูฟต่อไป ขออนุญาต เพราะว่าเมื่อกี้เราเข้าไปไม่เห็นเขาเนาะ
เข้าไปไหนไหน
เมื่อกี้เราเข้าไปเดินเข้าไปในนี้ไม่เห็นเขาแล้วใช่ไหม
ไม่เห็นแล้วค่ะไม่เห็นแล้ว
โอเค อันนี้เรากลับมาห้องเดิมนะฮะ ซึ่งตรงนี้ทำไปในห้องนอนเมื่อกี้เข้าไปหนูเห็นอะไรไหม
เมื่อกี้เข้าไป เอ่อยังไม่ได้เห็นอะไรแต่รู้สึกถึงพลังงานของผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงที่สาวนะไม่ได้แก่ แต่ไม่ได้เห็นค่ะแต่รู้สึกถึงผู้หญิงที่สาวแล้วไม่ได้แก่
อ่าฮะ โอเคตรงนี้เป็นห้องอะไรครับพี่เอก
เมื่อก่อนจะเป็นห้องคุณยายอยู่ที่นี่ครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าตอนนี้คุณยายย้ายไปอยู่ที่ต่างจังหวัด
โอ
อ๋อ
กับย่า
เค
เดี๋ยว พื้นตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี่ยมันต่ำกว่าพื้นบ้านไหม
เหมือนเป็นโรงจอดรถเก่า
เหมือนเป็นโรงจอดรถเก่าใช่ครับ
อ่าฮะอ้าวบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านเรา
อ่าไม่ใช่
ก่อนหน้านี้
ไม่ใช่ครับเออผมซื้อบ้านหลังในเป็นหลังแรกครับ
ครับ
แล้วหลังเนี้ยมันถูกปล่อยทิ้งร้างไว้
อ่าฮะ
จนบางครั้งอะผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นป่ารกเลยนะครับ
อ่าฮะ
จนเหมือนเหมือนมีหลายคนทักว่ามันเหมือนสะสมพลังงานไม่ดี
อ๋อ
แล้วอ่าพอดีธนาคารขายทอดตลาดพอดี
ครับ อ๋อก็เลยไปได้ในราคา
ก็เลยไปช้อนซื้อมาเลยได้ในราคาถูกเลย
ราคาดีๆอ่าฮะ
อ่ะแล้วนี่แล้วอันนี้คือที่นอน
นะครับ
อ่า
ที่นอนของคุณยายที่เคย
อ๋อแล้วหัวนอนไปนู่น หน้าบ้าน
ออกหน้าบ้าน
อ่าไม่ได้เลย
อ่า
แล้วที่สำคัญเลยพี่เจ
ครับ
พื้นเนี่ยถ้าต่ำมาแล้วเรานอนต่ำกว่าพื้นบ้านน่ะ
อืม
มันเหมือนเรานอนอยู่ในใต้ดิน
อ
อืม
อ่าคนที่เขานือนเนี่ย
ม
คนที่เขาไม่มีลมหายใจแล้ว
อืม
แล้วหันหัวไปทางนู้นด้วยเนี่ยถ้าจะนอนงั้นจะป่วย
อืม ครับ
ป่วยเลยแหละ
อืม
คุณยายป่วยไหม
ป่วยครับป่วยคนใช่ครับ
ป่วยใช่ไหม แล้วพื้นนี่เอียงเลยนะพื้นนี่ไม่
อืม
อืม
ตรงนะ
อ่าใช่
เรายืนเรารู้สึกได้เลย
ใช่ใช่ใช่เท
ว่าเทลงไปหน้าบ้าน
ตรงเนี้ยที่ตรงนี้อ่ะไม่เหมาะกับการที่นอน
อืม
อาจจะเหมาะกับการทำงานอะไรได้แต่อย่านอนถ้านอนจะป่วยแล้วจะมีปัญหาเลย
อืม
อือฮึ
อือฮึ
โอเคเพราะนั้นนอนไม่ได้นะห้องนี้
ครับครับ
คุณยายก็ป่วยนะแต่บ้านนี้ไม่มีใครนอนนะ
ไม่มีใครนอนแล้วครับตอนนี้
ซื้อไว้ให้ พลังงานอยู่
เหมือน ใช่
อืม
<laughs> เออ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 
ให้พลังงานดีอยู่
เออเอาละเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าอะไรจะอยู่ในนี้บ้างนะอ่ะค่อยๆถอยไป
<laughs> ใช่
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตขึ้นไปดูด้านบนหน่อย มาฮะกล้องตามมาได้เลย
อีกแล้ว ปงปังอีกแล้ว อุ้ยพี่หนู หนูรู้สึกอะไรบางอย่างอะ
เดี๋ยวนะ
หนูเห็นอะไรบางอย่างแต่หนูไม่มั่นใจว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ่าฮะ
เป็นหน้าโผล่มาพี่เจ
ตรงไหน
เมื่อกี้ที่พี่เจฉายไฟไปอะ
อ่าฮะ
เป็นหน้าโผล่มา
แล้ว
ใช่
นี่ประตูอะไรไม่รู้
ไม่รู้แต่ไม่แน่ใจผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นประตูห้องแต่งตัวครับ
ดึง
เข้าไป อ่า
อ๋อเป็น walk-in closet
อ่าฮะ
ห้องนี้แหละครับที่มีปัญหา ไฟเปิดเปิด
ปิดปิด
ปิดปิดได้เอง
ห้องนี้ที่หนูเห็น
โดยที่
อ่าฮะ มองทะลุเข้าไปห้องนี้ มันเป็นกระจกนะ
มันทะลุได้เหรอพี่เจ
นี่ไงก็มันเป็นกระจกแปลว่าที่หนูเห็นเนี่ยคือหนูเห็นทะลุออกไปไงเข้าไปไง
มันเป็นกระจกเงา
นี่ไง
เหมือนห้องลับอ่ะ
อ่า
เหมือนห้องลับอ่ะเขาทำเหมือนห้องลับ
อ่าฮะ
อืม
แสดงว่าเจ้าของเก่าอันนี้เป็นแบบแบบของเจ้าของเก่าเขาแล้ว
ไม่อันนี้น่าจะออกแบบเอง
ไม่ใช่ครับอันนี้ผม
ออกออกแบบเอง
จริงๆมันน่าจะเป็นประตูธรรมดาแหละ
อืม
เป็นห้องนอนแบบอย่างนี้เลยครับ
ห้องธรรมดา ใช่ อืม
ซึ่งห้องนี้หนูรู้สึกว่ามีพลังงานแฝงนะ
ครับ
มีใช่ไหมครับ
มีค่ะ เป็นไม่แน่ใจผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ผมจะสั้นๆซอยๆประมาณนี้
อื
แล้วก็ยังไม่แก่
ม
น่าจะสามสิบสี่สิบ ประมาณนั้น
ดีไหมครับเป็น
ไม่ได้ดีค่ะ
ไม่ได้ดี
มามาแฝงอยู่ค่ะ